ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชิวชิวทีวีนะคะ ก็วันนี้เราจะไปตัดไม้กันค่ะในเกม Lumber tycoon 2 ค่ะ ดิฉันแอดมินออมแอมนะคะวันนี้ก็จะมาร่วมอัดคลิปกับแอดมินนันค่ะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เราพบกันนะคะ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะทุกคน
สวัสดีครับ ไปต่อนะเลย โอ้ ไปนะก่อนอื่น วันนี้ที่จะนำนะฮะก็เลย เดี๋ยวนะ เริ่มจาก ต้องไปซื้อระเบิดนะครับ ไม้ที่เราจะไปตัดวันนี้จะเป็นไม้น้ำแข็งนะฮะ ซึ่งจะอยู่บนเขาในพื้นที่ของโซนน้ำแข็งก็ไปนะฮะ แว้น ไปซื้อระเบิดก่อน อ่ะ ไปยกวงเลย
เดี๋ยวเหงาค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเหงาใช่ไหมโอเคครับหนูเนยเฝ้าบ้านไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาสักครู่นะเราต้อง
ใช่
ไปแล้วไปแล้วไม่กลับมาเลยเออไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วมั้ง
เดี๋ยวกลัวคนอยู่เที่ยวไม่ยอมกลับมารับเพื่อนค่ะ
อ๋อตายละยาวไปยาวไปและยาวนานนะฮะเราจะเสียเงินสองร้อยบาทนะครับไปแล้วกลับหรือทันไหมนะฮะสะพานอันยิ่งใหญ่บักทุกงาน
อืม
โอเคนะฮะสักครู่สวัสดีครับเอ้ยหวัดดีนะฮะไม่ให้ตังค์เอาจ่าย
ค่ะ ในการจะไปซื้อระเบิดนะคะ ทุกคนก็จะต้องเตรียมตังไว้ประมาณหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ้าว
เพื่อที่จะเอ่อจ่ายเงินในการข้ามสะพานนะคะ
โอเคขับรถดีๆนะครับชนสะพานแม่งเลยซะดีไหมเนี่ย
ก็หลังจากจ่ายเงินไปแล้วค่ะ สะพานก็จะเชื่อมค่ะให้เราข้ามไปอีกฝั่งได้นะคะ
ลงมาดิลงมาดิลงมา
ใจเย็นๆ
รีบรีบเดี๋ยวไม่ทันโอเคนะภารกิจแว้นนะครับขับรถแบบหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ slow life ด้วยนะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมีแอดมินนานำทางไปในทุกๆที่นะคะ
อืม
ถ้าหลงก็ต้องโทษเขาแล้วนะคะงานนี้
อ้าวกรรมคือเพื่อนเพื่อนในเกมนี่อยากได้คนไทยมั่งได้ไหมนะมีแบบจีนมั่งญี่ปุ่นมั่งเกาหลีมั่งอะไรเงี้ยไม่รู้เรื่องเลย
จริงๆก็มีคนไทยนะคะ แต่เขาก็พิมพ์ภาษาอังกฤษกันอยู่ดี
ขอบคุณนะครับ
คุณต้องเรียนรู้ภาษาอังกฤษแล้วล่ะค่ะ
อุ้ยแบบนี้ไม่ดีมั้งเอ๊ะแล้ว
เรียกโง่เขาว่างั้น
มันไปทางไหนวะเดี๋ยวนะบ้านหาย
อ้าวทุกคน เขาพาเราหลงจริงๆค่ะ
อ๋อเจอบ้านแล้วขออภัยครับ
ถึงได้
มองกล้องโอเคนะเจอระเบิดละเราต้องซื้อระเบิดนะฮะก็แล้วแต่นะครับความสมัครใจนะฮะจะซื้อไปกี่กี่กี่อันก็ได้นะครับผมอันละหนึ่งร้อยรู้สึกจะเอ้ยสองร้อยยี่สิบบาทครับขออภัย เอาระเบิดไประเบิดมัน เอ๊ะ โอเคนะฮะ ไป พร้อม พื้นที่ตรงนี้นะก็ข้ามสะพานมาได้ตลอดนะครับ ระเบิดซื้อได้ตลอดนะครับ ตลอดเวลาไม่ไม่มีปิดนะครับ ก็ถ้าเรากลับเร็วพอนะครับ ไม่ต้องจ่ายหนึ่งร้อยบาทขากลับนะนะฮะ ถ้าช้าก็ก็เสียอีกหนึ่งร้อยครับ เป็นสองร้อย แต่ระเบิดนี่ผมไม่แน่ใจนะว่า อ่า จะต้องใช้ หนึ่งสองหนึ่งลูกหรือสองลูกหรือเปล่า ก็หลักๆจะถือไปติดไว้นะอีกลูกหนึ่ง เพื่อความชัวร์อืม
ค่ะแล้วเราซื้อระเบิดไปทำไมกันคะ
เปิดทางครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้ระเบิดหินนะฮะ ระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับ เอ๊ะ มีไฟแช็กไหม ยืมหน่อย มาถึงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ เราจะเอาไป อ่า สองอันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใช้รถคันใหญ่แล้วกัน เพื่อไม่ให้เป็นการแบบ เสียเที่ยวนะฮะ เออ ใครชนตูดเนี่ย
มีคนอยู่คนเดียวตรงนั้นนะคะ
อ้าวกรรม เจริญละ โอเค พร้อมนะฮะ ขนระเบิดขึ้นรถนะครับ เราจะเป็นระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันแล้วนะครับ ขึ้นรถครับ เออ เปิดประตูกันนะ เป็นคนมีมารยาท
แต่ประตูทางนี้ไม่ต้อนรับ
อ้าวกรรม
ประตูทางนี้ไม่ต้อนรับทุกคน
โอ้โหตาย
ไม่อยู่ๆก็ทะลุหลังคาเข้าไปได้
อ้าว อ้าวเดี๋ยว แล้วทำไม เฮ้ย
คนเราทะลุหลังคาได้แล้วนะ
เดี๋ยวนะ เอ่อ ทางไปต้องไปทางไหนวะ ลืม โอเค นึกออกแล้วครับ เรามีหนึ่งคนที่ อ้าว เออ รู้สึกมีคนมาระเบิดไปแล้วนะครับ ก็น่าจะเข้าไปได้เลยละมั้ง เออ จริงๆ เราต้องใช้ระเบิดตรงนี้นะฮะ ก็โอเค ไม่รู้ใครมาระเบิดไว้นะฮะ เพราะเราก็ขอบคุณเขาแล้วกันนะฮะ เราสรุปกูไปซื้อระเบิดมาทำไมวะเนี่ย <laughs> อ๋อ
สำรองสำรองไว้ใช้รอบหน้า
สำรองใช่ไหมได้ได้ได้สำรอง
ใช่
ก็ไม่แน่ใจว่ารถจะขับขึ้นไปได้หรือเปล่านะ รถพ่วงเนี่ย มีความไม่แน่ใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันค่อนข้างจะหลายเลี้ยวหลายโค้งอยู่เอาเรื่อง โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการจอดรถไว้ตรงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะ ย่ำต๊อกกันไปนะครับที่เหลือ ไป เราย่ำต๊อกกันเถอะ ถึงแล้วในที่สุดเราก็เจอนะฮะไม้น้ำแข็งนะฮะ
เย้
เราก็จะเอาไปคนละต้นสองต้นนะครับพอนะครับผม
คนละต้นก็พอแล้วค่ะอย่าให้ถึงสองต้นเลย
เอาละครับ โอเคครับ ตัดเลยครับผม
คุณต้องไปเรียน skill การขับรถมาใหม่นะคะ
มันไม่เหมือนชีวิตจริงนะ
ชีวิตจริงยิ่งกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ชนแหลกลานนะฮะ พังทุกงาน ไม่ต้องสืบครับ เราส่งเข้าเครื่องไปครับ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวนะครับ คือหนึ่งหนึ่งชิ้นเนี่ยนะครับ หนึ่งชิ้นที่เข้าเครื่องไปราคาหนึ่งพันเลยนะฮะ
ชิ้นประมาณไหนคะที่จะราคาประมาณพัน
ก็เนี่ยอ่ะ ลองปล่อยท่อนนี้เข้าไปนะครับ พึบนะฮะ ก็แพงอยู่นะนะครับ ตัด อ่า ประมาณสามต้นนะครับ แต่นี่น่าจะเหลือราวๆสองต้นได้ครับ จากทั้งหมดที่มันที่มีจริงๆอ่ะ ก็เดี๋ยวนะ ผมจะเปรียบเทียบปริมาณก่อน ก็คือจากทั้งหมดที่มีตอนเนี้ยที่ตัดไปนะครับ ได้ประมาณหมื่นกว่าๆเลยนะครับ แค่ต้นแบบ ต้นสองต้นอ่ะ เปรียบเทียบกับไม้อย่างก็คือไม้แดงที่ตัดไปนะ ไม้นี้น่าจะเป็นไม้ที่ตัดแล้วแบบคุ้มที่สุดนะครับ เท่าที่ตัดมานะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ครับที่รับชมรับฟังกันมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบาย